สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพูดมาคุยกันถึงแนวทางหวยฮานอยเนาะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แนวทางที่นำเสนอนะครับ ตัวเลขที่นำเสนอเนาะ เป็นเพียงชุดตัวเลขที่ได้มาจากการ วิเคราะห์มโนนะครับ ผลหวยฮานอยย้อนหลังเท่านั้นนะครับ เป็นหวยฮานอยปกตินะครับ หรือท่านใด อยากเสี่ยงก็เอาไปเสี่ยงกับฮานอย วี ไอ พี ฮานอย พิเศษด้วยก็ได้นะครับนะ เพราะมีหลายฮานอยเหลือเกิน นะครับผม แต่ผม คำนวณนะครับจากผลฮานอยปกตินะครับ ไปดูผลฮานอยเมื่อวานนะครับ สี่สี่หนึ่ง นะครับ สามตัวบน สี่สี่หนึ่ง สองตัวล่างก็เจ็ดสามนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆนะครับผม เป็นกำลังใจในการหาข้อมูล มีเลขติดเด่นอยู่สองตัวครับเมื่อวานนี่หนึ่งกับสามเนาะหนึ่งกับสาม ผมเอาหนึ่งกับสามคู่กันเลยนะเมื่อวานนะครับ นะ ก็ที่ที่ตรงที่สุดก็คือ วิ่งบนหนึ่งนะครับ นะหรือถ้าใครรูดหนึ่งเมื่อวานก็น่าจะได้ได้ผลอยู่นะ น่าเสียดายตรงที่ ผมเอาสามเป็นตัวรองบนเนาะนะครับไม่งั้น รูดสามล่างน่าจะได้ผลอยู่ นะ นอกนั้นเก้า หก ห้า ดับหมดครับ สูตรฮานอยนะครับมันก็มีหลายวิธีการที่ผมใช้คำนวณนะครับ ให้ได้มาซึ่งตัวเลขคาดการณ์ห้าตัวนะครับ แต่ตอนนี้ณตอนนี้ผมใช้สูตรนี้ นะครับ เป็นระยะเวลานานแล้วแหละประมาณเดือนกว่าแล้วยังไม่เปลี่ยนสูตรเลย เพราะว่ามันมีเข้ามีหลุดนะเนาะ บางงวดบางวันที่มันมันหลุดไปนะครับวันก่อนเนาะไม่มีเลขติดเด่นเลย พอมาเมื่อวานมันก็อ่ะมีติดสองตัวอยู่นะนะครับ ก็เลย ใช้สูตรนี้ไปก่อนนะครับมันมันมีการพลิกแพลงนะครับผม โอเคมาที่ข้อมูลวันนี้เนาะ เลขคาดการณ์เหมือนเดิมครับห้าตัวแปดห้าสองสี่หนึ่ง แปดห้าสองสี่หนึ่งเนี่ย เลขที่คำนวณมาได้มีแค่สี่ตัวเนาะ คือแปดห้าสองสี่นะครับส่วนเลขหนึ่งเนี่ย ผมดึงมาจากเมื่อวานนะครับ มันก็จะมีเลขเมื่อวานที่ติดเด่นอยู่เจ็ดสี่หนึ่งสามเนาะ จริงๆแล้วผม ก้ำกึ่งว่าระหว่างเลขหนึ่งกับเลข เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดจะเอาตัวไหนดีนะครับ ผมก็เลยเลือกเอาเลขหนึ่งเนาะนะครับอีกตัวหนึ่งก็เลขสามเนาะไม่มีในเลขคาดการณ์วันนี้ มีเพียงเอ่อ มีเพียงเลขสี่ตัวเดียวจากเมื่อวานนะครับ กับเลขหนึ่งเนาะ โอเคนะครับมาดูที่เลขเด่นนะครับผมวางสองกับห้าบนนะครับเด่นห้ารองสองวางแปดกับหนึ่งล่างเด่นแปดรองหนึ่งนะ นะครับผมยังคาดว่าเลขหนึ่งจะมาอีก อย่างที่บอกไว้ไม่ได้อยู่ในสูตรนะครับอันนี้ดึงมาเพราะความพิศวาสนะครับเลขหนึ่ง ห้าแปดห้าห้าห้าสองห้าสี่ห้าหนึ่งแปดแปดแปดห้าแปดสองแปดสี่แปดหนึ่ง นี่คือสิบชุดจากเลขเด่นนะครับ ต่อมาครับตัวรองก็จะมีสองแปด สองห้า สองสอง สองสี่ สองหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งนะครับนะ ส่วนเลขสี่นะครับ จริงๆก็เด่นแหละแต่ผมจับเป็นตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับ จริงๆจะจับเลขสี่กับเลขแปดคู่กันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ก็ อันนี้ด้วยความพิศวาสเลขหนึ่งนะครับ สี่แปด สี่ห้า สี่สอง สี่สี่ สี่หนึ่ง ผมก็จะเน้นเลขสองนะครับ ห้าสอง ห้าแปด ห้าหนึ่ง อีกตัวหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ อันนี้คือเลขเพิ่มเติมเนาะผมนำเลขดับ มาวินคู่กับเลขเด่นก็จะได้ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ อันนี้ไม่ได้กลับนะครับตัวสีดำเนี่ย แปดหนึ่งนะครับ แปดสี่ แปดห้านะครับ แปดสอง ไอ้เจ้าตัวแปดห้ากับห้าแปดมันตัวกลับกันเนาะ ผมวงไว้ให้ว่าต้องเน้นนะครับแต่ว่าผมไม่นับนะ แปดเจ็ดนะครับทั้งหมดแปดชุดนะครับบนล่างก็ สิบหกชุดถ้ากลับด้วยก็สามสิบสองชุด นะครับ แต่ถ้าเชื่อมั่นตามเลขวิ่งผมก็ตามนี้เลยครับห้าบนแปดล่างนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับลดความเสี่ยงก็ ยี่สิบห้าชุดสีน้ำเงินนี่เลยนะครับ มาที่สามตัวบนครับผมสามตัวบนผมวินจากเลขห้าตัวข้างบนนั่นแหละเลขคาดการณ์ห้าตัวนะครับแปดห้าสองสี่หนึ่ง ได้สิบชุดนะครับแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามเนาะ ก็จะมี ห้าอ่าแปดห้าสอง แปดห้าสี่แปดห้าหนึ่ง ห้าสองหนึ่งห้าสองสี่ สองสี่หนึ่งสองสี่แปดสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าและสุดท้ายก็หนึ่งแปดสองนะครับสิบชุด ส่วนบรรทัดต่อมาคือนำเลขดับมาวางหลักร้อยแล้วก็เลขวิ่งบนนะครับสองตัวนี่แหละวางหลักสิบหลักหน่วยตามลำดับ ได้เพิ่มอีกห้าชุดเนาะ สามห้าสอง หกห้าสอง เจ็ดห้าสอง เก้าห้าสอง ศูนย์ห้าสอง นะ เยอะไหมอ่ะ มันไม่เยอะหรอกนะครับ อันนี้พูดถึงเฉพาะสามตัวบนเนาะ ไม่เยอะหรอกสิบห้าชุดครับ ถ้าเข้าโต๊ดมาก็สบายๆ ในกรณีที่ไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะ ถ้าอยากให้ผมเน้นให้ผมก็จะเน้นทุกชุดที่มี ห้ากับสองนะครับนะนี่ เพราะผมวางสองกับห้าบน นะครับ หรือจะนำไปใช้งานทั้งสิบชุดเลยก็ได้นะ ไม่เสียหายครับ เจ็ดห้าสอง สามห้าสองอันนี้ตามต่อเลขสามกับเลขเจ็ดที่ดิดที่ติดเด่นเมื่อวานเนาะ นะครับ ส่วนสองบรรทัดสุดท้ายนะครับก็คือเลขดับห้าตัวนะครับนำมาวินเป็นเลขชุดสามตัวเช่นกันนะครับเป็นแนวทางเพิ่มเติมเนาะ อันนี้จะตามหรือไม่ตามก็แล้วแต่นะครับสามหกเจ็ด สามหกเก้า สามหกศูนย์ หกเจ็ดเก้า หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสาม เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หกและสุดท้ายศูนย์สามเจ็ดนะครับ ทั้งหมด สิบชุดนะครับและยี่สิบห้าชุด แนวทางสามตัวบนนะทั้งหมด นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหวยออกตัวไหนนะครับเป็นเพียงการคาดการณ์คาดเดาล่วงหน้าเท่านั้น ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆด้วยนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกัน นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ข้อมูลที่นำเสนอมีเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ